ดังที่พระสุคตประกาศ มายังตังธัมมังสุตวาเอวังชนะมา พวกเราเมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขังแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขังแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังแม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ปฏิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยังมิชังนรภาติตังปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขังว่าโดยย่ออุปาท